ข้อ ห้า f เท่ากับ สาม คูณกับ natural log ห้า x เพราะฉะนั้น f prime ก็จะได้ สาม แล้วนำ natural log ห้า x มา diff จากสูตร diff natural log u เท่ากับเศษหนึ่งส่วน u diff u ข้อนี้ u ก็คือ ห้า x diff natural ln u ได้เศษหนึ่งส่วน u natural ln ห้า x ก็ได้เศษหนึ่งส่วน ห้า x แล้วนำ ห้า x มา diff ได้ สาม คูณกับหนึ่งส่วน ห้า x diff ห้า x ได้ ห้า เพราะฉะนั้น ห้า ตัด ก็จะเหลือ สาม คูณหนึ่งส่วน x เท่ากับ สาม ส่วน x